สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พี่น้องชาว YouTube พบกับผมอีกแล้วนะครับ ลุงสวิทย์วันสบายสไตล์สวิทนะครับ โชคดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง ฮ่าฮ่า สำหรับลุงสวิทย์ ก็แก่ไปอีกหนึ่งปีเอาละไม่เป็นไร นั่นคือเรื่องธรรมชาติ ดูแลสุขภาพนะครับ พี่น้อง วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมต้นไม้รอบๆรอบๆต้นอ่าสักต้นสองต้นนะครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลุงสวิทย์ยังอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เหมือนเดิมครับ เพื่อไม่เสียเวลา เดินดูต้นไม้กันดีกว่า พร้อมแล้วเชิญเลยครับ วันนี้ ท้องฟ้า ครึ้มตั้งแต่เช้านะครับ ลุงสวิทย์เองก็พยายามที่จะดูช่วงจังหวะที่ แดดออก แต่ว่าออกแป๊บเดียว ก็ ครึ้มเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาตามที่มองเห็นกัน <laughs> ลุงสวิทย์เสียงไม่ค่อยมี เป็นหวัดนะครับ ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนอยู่ที่บ้าน วันนี้ มาชมต้นไม้กันนะครับก็อยู่ใน ป่าดิบชื้นอีกเช่นเคยนะครับ ดูต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้กันหน่อย ต้นไม้ต้นนี้ สร้างรากฐานได้ดีนะครับ เพราะว่าอยู่ติดลำห้วย ต้นสมพง นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ความสูง พรไม้ต้นนี้ความสูงอยู่ที่ สองเมตรนะครับนี่ สองเมตร ความโตความกว้างนี้เป็นตรงนี้ก็ดูประเมินด้วยสายตานะครับก็ถือว่าใหญ่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เป็นสิบเมตร หรือว่าสิบห้าเมตรนะครับ ความกว้าง ตรงกลางนี่จะทะลุอยู่แล้วท่านผู้ชม ทะลุหรือแตกไม่ทราบนะครับนี่ ดูรากไม้ วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะท่านผู้ชม แต่ว่าลุงสวิทย์ก็พักผ่อนมาทุกวัน ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนนะครับ ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสก็ถือว่า จะเข้ามาในป่าทันที นี่คือความอุดมสมบูรณ์ ของต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ต้นนั้นกลมเดี้ยนเลยนะครับ ก็พยายามจะขึ้น ขึ้นบน มันมี ตัวอะไรตัว ปิ้งกาปีกนะครับอยู่ข้างด้านบน ปกติต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้จะมีผึ้งหลวง มีผึ้งหลวงมา เกาะข้างบน เป็นสิบยี่สิบลังนะครับ ของทุกๆปี แต่ว่ามาปีนี้ รู้สึกว่าจะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นผึ้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผึ้งไปอยู่ที่ไหนหมด ไม่ได้เห็นผึ้ง ก็ดูลำต้นก็ยังดีนะครับนี่อยู่ในตอนนี้อยู่ในป่าดิบชื้นนะท่านผู้ชม หรือว่าป่าดงดิบ ครั้งก่อนนี่ได้ทากไปสองสามตัว แต่ว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับท่านผู้ชม ฐานรากนี่กว้างนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพื่อป้องกัน ไม่ให้ลำต้นในโค่นล้ม ตรงนี้ก็เห็นเริ่มแตกทะลุทางฟ้ากันนู้นแล้วครับท่านผู้ชม ทางด้านนี้ก็ฟากกันนี้ทางด้านนี้ก็เริ่มที่จะ รากก็เริ่มจะผุพังแล้วนะครับนี่ ผุแล้ว เป็นปุ่มนะครับนั่นเป็นปุ่ม ทางด้านบนนั่นท่านผู้ชม ก็เป็นตะปุ่มเหมือนกัน แล้วก็มีคาดหลวงขึ้น ป่าดิบชื้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นกระเถาพลูนะครับพลูป่า แดดมาแล้วนะครับเนาะ อันนี้ยังยังไม่รอบต้นนะครับ ด้านบน ไม่มี ไม่มีผึ้งหลวงนะครับไม่มีผึ้งหลวงมาเกาะเลย เมื่อสักครู่ ลุงสวิทยืนอยู่ฟากนู้นนะครับ นี่ตัวรากตัวรากที่ยาวๆนี้ ก็ถือว่า อลังการมากๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ลุงสวิทย์ก็อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ครับ ท่านผู้ชม ต้นไม้ต้นนี้ ก็ตั้งเป็นฉายาว่า สมพงษ์ พึ่งหลวง รุก รุกขะ มรดก ต้นสมพง เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่สูงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตร ลำต้นเปร่าตรงโคนเป็นภูพรขนาดใหญ่ อาจจะสูงถึง ประมาณ สอง เมตร พบขึ้น อยู่ตามป่าดงดิบ ชื้น ดงดิบแล้ง ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทางภาคใต้ เป็น ไม้ที่ผลัดใบก็จะผลัดใบจนหมด ก่อนออกดอกเสมอ ชาวบ้านหรือว่าชุมชนเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ต้นมันช้าง อายุ หนึ่งร้อยปี ค้นพบครั้งแรก เมื่อมีการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีขนาดใหญ่ สิบห้า คนโอบ แผ่ภูพร หรือรากมหัศจรรย์ เป็นปีก ออกไปทุกทิศทาง น่าตื่นตาตื่นใจ ปัจจุบันก็เป็นเป็นจุดที่ เป็นอยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะท่านผู้ชมก็มีคนนิยมจะ มาชม ความใหญ่โตของต้นสมพงต้นนี้ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตระหนักถึงคุณค่าทางธรรมชาติส่งผลให้เกิดแรงบันดาลใจ ความเชื่อตลอดจนวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ที่ไม่เพียงแต่ ถึงคุณค่าธรรมชาติ จะทำให้ ความชุมชนร่มเย็น แต่ยังเป็นมรดกของแผ่นดิน ประจำท้องถิ่น ประจำประเทศ ไม่สิ้นสุด ตราบเท่าที่ ค่า ของต้นไม้เหล่านี้ ดำรงอยู่ครับผม นี่เอาข้อมูลจริงๆเลยนะครับขอบคุณข้อมูลจากอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจานะครับนี่ ก็ความ โตนะครับก็สิบห้าคน โอบจับมือแล้วก็โอบล้อม ก็ถือว่าสิบห้าคนก็ใช้ได้นะครับใหญ่ใช้ได้เลย ต้นไม้ต้นนี้ก็เคยเข้าฉากภาพยนตร์ ต่างประเทศระดับฮอลลีวูดมาแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอีก ต้นหนึ่งสำหรับต้นไม้ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้เขียวจริงๆนี่นี่คือป่าไม้ ที่ไม่ผลัดใบนะครับนี่ ครับก็ เดินรอบ ต้นสมพง แล้วนะครับ สำหรับ คลิปนี้ เดินรอบต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ ในพื้นที่ ป่าอนุรักษ์ ในป่า ดิบชื้น หรือว่าป่าดงดิบ ของภาคใต้เรานะครับ ก็มี ทรัพยากรป่าไม้และทรัพยากรสัตว์ป่า ที่ยังหาชมได้อีก เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น ในปีนี้ ฝนอาจจะตกชุกนะครับ ในเรื่องการเดินทางในป่าก็อาจจะ ไม่สะดวก แต่ก็ดูท่าทีแล้วก็คงจะเข้าเดือนมกราแล้วก็ลุงคิดว่า ฝนก็น่าจะเริ่มสางนะครับ และก็เข้าสู่ หน้า ฤดูแล้ง ต่อไปนะครับ คลิปนี้ ต้องขอจบ คลิปต้นมันช้างหรือว่าต้นสมพง ต้นสมพงพึ่งหลวง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ลุงสวิทย์ด้วย คลิปหน้าพบกันครับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย